นี่ค่ะทุกคนดูหน้าตา หน้าตาอาจจะแบบ ไม่ได้ดูดีนะคะ แต่รสชาติดีดีแน่นอนบอกเลย ก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ หมูยอ มีแฮมไก่ปูอัดนะคะ เห็นไหมแล้วก็มีไส้กรอกก็มีนะคะ อันนี้บอกเลยว่ารับประกันความอร่อยค่ะ ครอบครัวชูแย้มอร่อยเด็ดทุกเมนูจ้า มาค่ะทุกคนมาทานสลัดโรลด้วยกันค่ะ นี่เดี๋ยวจะกินตัวแรกให้ดู อันนี้จะเป็น หมูยอนะคะ บอกเลยว่าน้ำสลัดของเราก็อร่อย เพราะว่าสุมิตาทำเองกับมือค่ะ อันนี้จะเป็นสลัดครีมซีฟู้ดนะคะ อืม ผัก ผักกรอบมาก ต้องยกให้สองนิ้วเลยค่ะ ทำเองกินได้อร่อยด้วย อันนี้ไส้กรอก ไส้กรอก ลมควันหนังกรอบนะคะ น้ำจิ้มคืออร่อยเด็ดเดี๋ยวบอกเลยเพราะว่าเป็นครีมซีฟู้ดของเรานะ เราไม่ได้ซื้อเราทำเอง อืม ฟังจากเสียง